อันติโดนสี่อ่ะ
ไหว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 
มุมนี้ได้เลยมุมนี้ได้เลยมุมนี้ได้เลย สวย เกมนี้ดูยากมากเลย
อืมยาก
แต่ตัวเราแบบโหดกว่า
ดูโอมันไม่โชว์เลย เล่นไม่แข่ง
โลบนโล เอาละถึงเทิร์นกูละ เอา
ยูชินอยู่ล่าง เกือบตาย
ได้ไหม
เออ
เออไม่มีรีชนะได้อยู่นะ
เปิดไหม ยี่โอ้เปิดเลยกันนะ
เฮ้ยกากัด ได้ โหค่าตัวถูกจังวะ
ระวังลิไม่เข้า ระวังหลังแตก เฮ้ยมันน่าจะสู้ไม่ได้ สวยเดี๋ยวเพื่อนมันจะมารับแล้ว อุ้ยอัคริเนลย่า
มาแล้วดิ
อุ้ยได้อยู่วะ มัจุล่า
โอเค
แม่งแถมด้วย จังหวะบาลอนไม่ชอบมีแถม เฮ้ยเปิดกากัส
กากัดนะ กากัดก่อน
แฟดนะเอ็มไม่มีแฟด
กากัดตาย
ลีล้มลีล้ม ได้ป้อมกลางกับบาลอนนะกูว่า
เออน่าจะต้องเป็นอย่างนั้น มันเหลือบีด MF
มันไม่มีจังเกิลนะ เฮ้ยเพื่อนเราโดนว่ะ กูว่ากลับเลย ไม่ไหวแล้ว
บารอนดีกว่าว่าบารอนดีกว่า
ไม่ได้
อุ้ย
ไปก่อนนะ
กากัดเสียสัญญา กากัดเสีย GA กากัดตาย ป้อมจะแตกปะเฮ้ยเหมือนเอ็นได้เลยด้านขวา บาลอนก่อนก็ได้เอาชัวร์
ถ้าเมื่อกี้มันเหลือสองตัวถ้ามันโดดไม่น่าทับ
เหมือนเอ็นได้นะเนี่ย บล็อก
ลึกไป
ตีป้อมละ ดูลึกๆไงไม่รู้ว่ะ
ลึกติด
อุ้ยนึกว่ามันจะพุ่งมาไอ้เติ้ลถอย
เอาละ
โอ้ยได้ตัวหนึ่ง โอเคเอ็นละ
ไม่เป็นไรบอสตีบ้านบอสตีบ้าน
โอเคโอเค
ตึงเกิน บอสเงี้ย
แฟดฮิวแฟดฮิวแล้วแฟดฮิวแล้ว
ดอก มาได้ข่าวว่าโหดเดี๋ยวเพื่อนเอา
ไม่เอามันไม่เอาไง
โอ้โห
<laughs> โอ้เจอแล้วกูเจอ impostor ในทีมแล้ว เลนล่างไปแล้ว
มันตีกู
จัดได้นะไอ้เจน่า สวย เฮ้ยมันเวล3เองอะ
ไม่เหรอ
<laughs> impostor อีกทีมเหรอ
มึงเอาเขาด้วยเหรอฮะ โอ้ ได้ขนาดนั้นมัน เสียคืนง่ายจังวะเพื่อนเรา มาแล้วถ่ายได้เลยกูมีล็อกเก็ตกูมีล็อกเก็ตกูมีล็อกเก็ต
โดนลุมว่ะเฮ้ยได้
ช็อตไปหนึ่งดอกดึงไปหนึ่งที
เฮ้ยไอ้นี่มา
ไหวไหวไหวอย่าไปยอม
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว มึงไหวกูไม่ไหว
อย่ายอมนี่มีล็อกเก็ต
อันหนึ่ง no mana no อะไรเลยยิงก็ไม่ตาย
อ้าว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 ตายเอาตาย เลี้ยงเป็นงานเว้ย เก็บยาเอาไปเลย
โอ้โหไม่อยากกินเลยพอกินของจริงมา เอาหมดเอาหมด
เอาเซตก่อนไหมเอาเซตก่อนไหมเดี๋ยวมันจะใส่มึง หยาบว่ะ เพื่อนเราไม่ตามมานี่หว่า แต่ว่าไหวไหม
ไม่รู้อะโอ้โหยิงไม่โดน เฮ้ย โอ้มันทำเซียน
เมื่อกี้เดินมาสามคนทำไมแยกกันวะนึกว่า Fast and Furious ตอนจบอะที่ขับรถแยกทาง ที่ไหนวะนะ
แล้วไปไหนของมันวะ
โอ้ยฝ่ายยืนมันหมูซาก
เดี๋ยวเอาบอลลอนนั่น
เฮ้ย
โอเคมันยอมแพ้ละ
ก็ดีนี่หว่า
โอ้ สวยอยู่ ชัดดาว มันเอามันเอามันเอา
รอแจ็คอยู่ แจ็คตายอ่ะ
เฮ้ยทุบไปหน่อยได้ไหมวัวเออ
วินไม่มาด้วยกันเหรอ บาลอนเหลือ3,000นะ
ไปอยู่ไปอยู่
เดี๋ยวเตะไปให้เวนนะ วัวมาวัวมา
วัวทุบ
ได้นี้เลย
โอ้ยโอเคได้บอลลอน
รีเซ็ตบาลอนครับพี่
กลับบ้านแป๊บกลับบ้านแป๊บ ตีอยู่อะตีอยู่
แล้วเหลือจีนตัวเดียว
จิน
พอได้ของกู
เตอร์ไปเดี๋ยวไปดันกลางละ เหมือนจะ
ได้
มีมังกรอยู่นะตรงกลาง
ไปอยู่ มันไม่มีมังกรมัน3ตัวชนะ ระวังกินฟรีก็พอ กินติดตลอด
มันเหลือสองเอาไงดีวะ
ว่าออกกลางเอ็นแล้วแบบมันสู้พวกมึงไม่ได้หรอก
ฟรีอยู่ฟรีอยู่
มังกรรีอยู่มังกรรีดีเจนอยู่โดด ปักให้อันนึง
เลนล่างช่วยได้นะถ้าด้านบน
ดีเจนอยู่โน่น บอลเล่นอะไรนะ
Ezreal ไง บนแฟดละไอชื่ออะไรวะมิฟอร์จูน
อันนี้หายอ่ะระวังมันเดินเหมือนยาโซตัวนั้น
มันจะ contest กูอะถ้าเรา skirmish ไหวปะ
โอ้ยต้องดูฟิโอล่าเลย
อย่าเลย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 ไม่เอาไม่เอาไม่ไหว
ด้านบนเอาไว้
ไปบนดีกว่า มิดมันเจ็บอยู่
น่าจะกลับบ้านนะไอแบบลีซินมาด้านบน
มันไปว่ะมันไปเก็บยาแล้วกูไปกูชนะเลย สตอนไว้แป๊บนึง
ไปอยู่ไปอยู่
ร้อนมา
MF ไม่มีแฟดอ่ะเฮ้ยเรามาก่อนเรามาก่อนเลยล่าง
แทงได้แทงได้ตรงนี้แทงได้
ล่างถึงก่อน
แบกไปน้อง
ต้องสู้ตรงนี้ว่ะไอ้ด้านหลัง
แป๊บนึงกูส่วนตัวกับบินก่อน
นี่ไอ้นี่ไม่มีแฟดเนี่ยไม่มีแฟดแล้ว
มึงตีมากับกูหน่อยมึงตีมากับกูหน่อย
ทำไม ลุมตีลุมตี
อุ้ย บอสกูเสียว อุ้ย
ได้อยู่
พลังชนะด้วย
ไม่คือกู W ไปข้างล่าง
โอเคแล้ว เกือบหา โอ้โหซับเราสูตรแอซิดเหรอ โอ้หนักจัดเลยช็อตตะกี้ถ้าได้นี่อย่างรวย
ไม่รู้ รู้แค่เมื่อกี้กูส่วนตัวอาคาลีแหละ แต่
เฮ้ยทีจียาโดนล่อโอ้โห
มาช่วยแล้วกูมาช่วยแล้ว
อะไรวะน่า ไอ้ตัด
อย่าทำเพื่อนกู
ไม่ทัน โอ้ทีจี โอเคโอเค บวกได้นะ
ดีล่างดีล่างมึงโป๊เอ้ยโป้แทงได้เลย
ถ้าแบบนี้
เจอใส่เลย วัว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 
ไปอยู่ สวย ฟิล่าอย่าบอกนะเก็บสองอ่ะรักเลยอ่ะ อุ้ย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 
รอจะพอรอจะพอ
อุ้ยมันจะเก็บสองแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ย พอแล้วพอแล้วพอแล้วเพื่อน รอดก็พอเพื่อน
รอจะพอพี่ ทีมชนะแล้วพี่
ไม่ต้องเก่งขนาดนั้น ไม่ต้องเดือดชาย อุ้ยมันมากันหมดเลย
เอาเลนเลยอุ้ย
โอ้
กูไม่อยู่อ่ะกูเกิดนะทีมเราอ่ะ เหี้ยแล้ว ใครมีโดดรีบโดดเลย
ได้ตัวหนึ่งอะ
ไปแล้ว ได้หนึ่ง
ไออาคาริโอ้โหโดน มันโลหมดแล้วอ๋อไม่ได้ใช่โอเคโอเค
ได้ป้อมอ่ะ
อันติโดนสี่อะ
ไหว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 
มุมนี้ได้เลยมุมนี้ได้เลยมุมนี้ได้เลย สวย โอฟิล่าเราตาม
ไหวไหวไหวเอาคนเอาคนเลยเอาคนเลย
พี่ทีมเสียเตีย
น่าจะได้นะ
ดี ทำพี่เหรอไอ้หนู
เอ็นได้ละเอ็นได้ละ
ฟันยังไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมเลยมึงอะ
โอ้โหไม่โดนอีก
ยอมละ
โอเค
เมื่อไหร่แพ้วะ
<laughs>
อยาก